ไม่อยากเสียเวลานะคะ คุณต้องฟัง 3 ข้อนี้นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้ทั้งคนทั้ง Google นะคะหาเว็บไซต์ของคุณเจอนะคะปิ้วก็เคยเป็นคนคนนั้นนะคะ ไม่เคยรู้ว่า 3 ข้อนี้มันมีผลกับการทำเว็บไซต์มากเลยนะคะ เพราะว่าปิ้วก็มาในสายการเขียนโปรแกรมนะคะ ก็จะไม่ได้สนใจเรื่องเกี่ยวกับพวก SEO นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 3 ข้อนี้มีอะไรบ้างสำหรับข้อ 1 คือ Title Tag นะคะ ก็คือเป็นหัวข้อหลักที่จะบอกว่าเว็บไซต์หน้านั้นเกี่ยวกับอะไรนะคะ อันที่ 2 Meta Description นะคะ ก็จะอธิบายรายละเอียดคร่าวๆ เกี่ยวกับภายในเว็บไซต์หน้านั้นๆนะคะว่าทำอะไรบ้าง แล้วก็อันที่ 3 นะคะ ก็คือ Meta Keyword ก็คือเป็นคีย์เวิร์ดคำสำคัญต่างๆ ที่เราจะบอกให้ Google เข้าใจนะคะว่าเว็บไซต์ของเรากำลังเน้นเกี่ยวกับอะไรนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีเว็บไซต์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะปรับปรุงให้เว็บไซต์ดูทันสมัยขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะปรับโครงสร้างหรือว่าปรับเรื่องการทำ SEO ภายในเว็บไซต์นะคะ เพื่อนๆสามารถติดต่อมาที่หลังบ้านสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในเดือนมีนาที่จะถึงนี้นะคะพี่ก็มีการเปิดโปรโมชั่นขึ้นมาให้เพื่อนๆที่อยากมีเว็บไซต์นะคะ ให้เลือกถึง 3 โปร โปรแรกคือฟรี domain name 1 ปีนะคะ โปรที่ 2 ก็คือฟรีเว็บโฮสติ้ง 1 ปีนะคะ แล้วก็โปรที่ 3 นะคะฟรีดูแล 3 เดือน แล้วก็มีโบนัสพิเศษนะคะพี่ก็จะติดตั้ง Google Tag Manager Google Analytics แล้วก็ Google Search Console นะคะ รวมไปถึงแท็กอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์นะคะสำหรับโบนัสนี้นะคะ ก็จะมีการติดตั้งโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ